ขายค่ะ HINO CNG ดัมสิบล้อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ สวยสะดุดตา ดัมสิบล้อมาพร้อมกับตัวแม่และตัวลูกในราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนบาท พร้อมเก็บสีให้ใหม่รอบคันพ่นเคลือบกันสนิมอย่างเพียบพร้อม เด็ด งาม ตามใจสั่ง
เกี่ยวไหมครับ โอเคครับ